สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีกับบรรยากาศยามค่ำยามมื้อคืนครับ สี่ทุ่มกว่าๆครับพี่น้อง มาโคราชมีหยังตื่นเต้นให้เบิ่งครับ มื้อนี้หนุ่มโคราชพามา พามาหยังก่อนอาจารย์ มาล่อแมงครับ แมงดา
อืม ตั้งไฟ
โอ้ หมอกบ่อาจารย์คือเป็น
บอกเลย
ครึมๆหมอกแน่นอน
เจ้าบ่ปิดไฟเบิ่งได้ เจ้าต้องปิดไฟ
สิไฟรถมั้
อืม
อันนี้พวกนี้มันก็สิมาแม่นบ่นี่แมงกับเต่านี่
แม่น อืม
เฮ้โคราชเอิ้นหยังก่อ
แม่นหยัง
แมงเมียง
อืม
อ๋อบ่ได้แมงดาแมงแมงอันนี้ก็สิมาอยู่แม่นบ่นี่
แมงนี่มาก่อน
ได้เก็บอยู่คือเก่าแม่นบ่นี่
อืมแมงนี่มาก่อน
อ๋อ ครับดับไฟรถก่อนบ่
อืม บ่รับไฟรถมันบ่ลงแล้วไฟมันแจ้ง รับไฟรถ
รอลุ้นนำกันครับ
แล้วก็ไทยให้เพิ่นมันลงแล้วก็ไทย
สิมีบ่
ให้เพิ่นเบิ่ง
คิดว่าสิมีมาลงบ่แมงดา
มันต้องรอรอหลังตีหนึ่งวันนี้เดือนขึ้นเดือน
อ๋อนี่ให้เดือนให้เดือนตกก่อนบ่
เดือนตกกัน เดือนหงายบ่ลง
เดือนง่ายบ่ลง
ลงก็สิลงน้อยวันนี้เพราะว่าเวลาชั่วโมงมันน้อย
อืมมันช่วงเดือนเดือนแจ้งเนาะ
ลงหลาย อืม
เอาครับลองปิดไฟก่อน
เออลองปิดไฟรถ
นี่ครับพี่น้อง รอเบิ่งครับ อันนี้คือการ ใส่ไฟลอยแมงดาครับ บางบวกก็บ่เคยหาแมงดาวิธีนี้เทื่อครับ โอ้หมอกหนาเลยเนี่ยอาจารย์ บ่รู้ว่าสิได้ผลบ่ครับ ช่วงมันลงนี่
มีคนตั้งอยู่ด้วย
ฮะ
มีคนตั้งอยู่ด้วยเหรอ
ทางใด
เจ้าแลเห็นบ่ อ่าตรงหน้าเราอ่ะตรงนั้น เห็นบ่
อ๋อที่ไฟส่องอยู่นั่นนะ
บ่บ่แม่นไฟส่องพุ่นน่ะ อยู่ติดเมืองพู้น
ถ้าช่วงมันลงเพิ่นว่าได้มื้อละเป็นพันตัวก็มีครับ ช่วงบ่ลงก็มื้อละร้อยสี่ร้อยห้าร้อย มื้อนี้ก็ ลองเบิ่งครับพี่น้องว่าสิได้บ่ อย่างน้อยเห็นจัก ห้าตัวสิบตัวก็พอดีใจครับพอได้รู้วิธีว่าเพิ่น เพิ่นหาแมงดาวิธีนี้เนาะครับเนาะแถวแถวนี้ซึ่ง แถวผมบ่เคยบ่เคยเห็นครับบ่เคยมี แมงดานี่กว่าสิได้กินต้องไปหาซ่อนบ่ซั้นก็สาสูบน้ำสาปลาค่อยสิได้ กินครับแมงดา อันนี้แมงตับเต่าโอ้ซากแมงตับเต่าเต็มอยู่นี่ ว่าเบิ่งครับว่าสิมีหยังบ่ เพิ่นว่ารอ รออีเกื้องตก อีเกื้องให้ลับขอบฟ้าก่อนครับเดือนเซาแจ้งก่อนว่าซั่น โอ้โหโคราชนี่อุดมสมบูรณ์เนาะโคราชนี่เนาะ เห็นบ่
บ่ คือทั้งงบ่ได้หรอก
ทางนู้นอิหยังแห้งแล้งดินไงกรุบๆอยู่
อื้อหือ
มีแต่ป่าอ้อยนั่นแหล้ว
ว่าเอา
ยังบ่ตายเลยครับ เต่าครับ ขณะนี้เวลา ตีหนึ่งกว่าครับพี่น้อง เกือบเกือบจะตีสองครับ แมงตับเต่า มาอยู่ครับ แต่ยังบ่เห็นแมงดา ตับเต่ากีซ้อน ไอ้กีซ้อนถ้าเอาเสียงมาล่อก็สิได้อยู่เดะครับ ตับเต่านี่ ตัวแมงดาบ่เห็นครับ เออกีซ้อนครับ โอ้ยไปแล้ว เออแมงกีซ้อน ครับ ไปแล้ว โอ้ยแมงกีซ้อน ครับ มีแมง โอ้ยสาร แต่แมงเต่า กับจีซ้อน อือแมงเต่า ครับ จีซ้อน โอ้ตัวใหญ่ ครับ โอ้ ถ้ามีลำโพงเปิดเสียงจีซ้อนนี่สิได้เนาะ
เดี๋ยวเราไปดูใไฟโดนหลายมันแม่งขั้นเลย
ฮะ
น่าจะไปอยู่ไกลไฟโดนหลายจับมันออกมาแม่งขั้น
ข่อยนะ
เออ
ข่อยสิขั้นบ่
ขั้นเลย
เอาคือวางสั่น
เจ้าบ่มีหมวก
อาจารย์ว่าจะอยู่ไกลไฟโดน สิขั้นปะ
เนาะ
ฮะ แมงดาบ่ เอามันลงไกลปะนั่นบ่
ไม่อยู่ใกล้ไฟหรอก
ฮะ
มันไม่อยู่ใกล้ไฟหรอกเวลามันลง
ไผ โอ้ คือมาไกลจ้ะ ครับพี่น้อง อุ้ยไปแล้วจันไปใช้เอ๊ะนี่นี่ครับ
ไปละ
จับขา
วางมันตอดเด้อ
โอ้ อ๋อมันมันลงไกลปะนี่แต่
อืมมันบ่ลงใกล้ไฟหรอก มัน อยู่ประมาณรัศมีประมาณนี้แหละ
ฮะ นี่บ่ โอ้มันลงไก่สิ ครับตัวที่สองครับ
ไฟตก
จับไหมเจ้า โน่
น้ำมันหมดพอดีเจ้าได้สองตัวนี่แหละ
มันมาดึกเนาะ
ไม่เมียง หาเจ้าเอา ไม่เมียงกับวินล่วงไกลเลย
แต่
อืมตัวนึงไม่เมียง
อ๋อเดือนมันมืดนี่ก็มาเลยเนาะ แมงดาเนี่ย
เมื่อแล้วคันเดือนตกมันยังมาลงเลย
หาแมงกับเต่าก็มาไกล พี่แมงกับเต่าก็ลงไกลคือกัน
หาจับมัน
เอายังมันออกบ่นี่
บ่
ใส่ลงไปเลยเจ้ ไอ้สองตัวครับแมงดา อืม เจ๋งสิเนาะ ถ้ามันลงหลายๆนี่คือสิม่วนเนาะ นี่ครับพี่น้อง พึ่งมาลงไหมครับนี่ ตัวที่สามครับ เดือนเพิ่งมืด แมงดาก็เพิ่งมาครับ สามตัวแล้ว นอนท่า อันนี้แมงตับเต่ากับบ้าน มาใหม่นะครับนี่ แมงตับเต่าก็มาใหม่ครับ เฮ้ย แก๊กเห็นปะ เอาตัวนี้ไปใส่ไปก่อน โอ้มันว่าช่วงมันลงหลายๆคือสิม่วนเนาะ มันว่ายามมันลงเป็นพันก็มีครับ ผู้ปัญหาขายได้เงินเป็นหมื่นก็ได้ครับเงินคืนเดียว แมงตับเต่า โอเค แมงตับเต่าฮะ
คันมัน คันเรามาส่องเห็นแมงดาตรงนี้แมงดาที่ลงตรงนี้
เห็นอีกวะ
บ่ เราต้องปิดไฟ ปิดไฟไว้ก่อน มันไม่ได้ลงหลายนี่มันหากเขาเพิ่งลง
รออีกวะ
ก็ท่าอีก
ปิดไฟลงถ่ายอีกเด้
ถ่าอีกประมาณสิบยี่สิบนาทีเราก็มาส่องอีกตัวนึง แต่ปกติถ้ามันลงมันจะลงตุ๊บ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 เลย
อ๋อ
อันนี้มันลงห่าง
มันก็ได้ยินเสียง
เออแต่ว่ามันเริ่มลงแล้วเนี่ย เขาก็เขาก็นั่งท่าตรงบนมันลง วันที่มันเวียนนี่แหละมันลงที่นี่
มันบ่ลงน้ำขาง
แมงดามัน
น้ำขางนี่บ่มีเห็นบ่
บ่บ่มันจะลงใกล้ๆต้องเล่นไฟมันก็มาเล่นไฟ จะลงทางนี้แหละนี่เราเราเห็นแมงดาอยู่ทางนี้มันจะลงทางนี้แต่มันมันบ่มันมันมันบ่ลงคือกันเด้ มันจะลงด้วยแม่ง
ใช่
บินขึ้นหรอ
มันขึ้นแล้วไปใส่บ่เนี่ย
บินลงหายแล้ว
ไปเลยติ
อืม เอ้ยเสียวอ่ะ ไปเลยเลยถ้ามันบินขึ้นหรอ อ๋อมันบ่อยู่มันลงมันลงมันลงแป๊บเดียวลงก็บินขึ้น
เออ ตามว่าเบิ่งมันก็บินหนี มันบ่บินมาหาไฟเก่าๆติบินหนีไปทางอื่นติ น้อยตัวโพดได้สามตัวหนึ่ง
แม่งย่อมแบบใครได้ยินเสียงมันลง มันบ่ อืม